แหม หน้าตาเธอก็ดูเป็นคนใสๆซื่อๆ ไม่น่าใจแตกแบบนี้เลยนะ
เอาลูกแกมานี่นะ ฉันจะทำให้มันหยุดร้อง เอาลูกแกมานี่นะนี่นะเอามานี่เอามานี่เอาลูกแกมานี่
CVM Film
มาถึงก่อนนะฉันต้องได้เข้าก่อนสิ เฮ้ยอย่าให้ฉันมาก่อนนะอย่ามั่วฉันมาถึงก่อนนะ โอ๊ย
เก้าอี้ตัวแรกต้องเป็นของฉัน ฉันต้องเป็นคนแรกที่ถูกเรียกสัมภาษณ์
ฝันไปเถอะ ตำแหน่งนี้เขารับแค่คนเดียว ฉันไม่มีทางเสียโอกาสให้เธอได้สัมภาษณ์แน่นอน
ฉันก็ไม่เด็ดขาด
ของฉันนะอย่ามาแย่งนะลูกเอาไปไป
สวัสดีค่ะ โอ้ยไม่ร้องนะลูกรบกวนพี่เขา
แหวะใครเป็นพี่ลูกเธอไม่ทราบ
นั่นสิ อย่ามาโมเม พูดจามัวซั่ว โอ๊ยเงียบอยู่นี้เลยนะ ฉันไม่ชอบเสียงเด็กร้อง มันน่ารำคาญ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ไม่ร้องนะลูก
นี่เธอจะหอบลูกหอบเต้ามาทำอะไรที่บริษัท CVM อ๋อ อย่าบอกนะ ว่ามาขอเรี่ยไรเงินสมทบทุนให้ลูกเธอ
เปล่าค่ะ ฉันมาสัมภาษณ์งาน ตำแหน่งผู้จัดการของที่นี่
ฮะ ตำแหน่งผู้จัดการ
ใช่ค่ะ นี่คุณทำแบบนี้ได้ไงคะ มันอันตรายนะ
อะไร ฉันทำอะไร ฉันก็แค่จะเอาเก้าอี้มานั่ง ช่วยไม่ได้ เธอตาไม่ดีเอง
ตัวนี้ก็ของฉัน อย่าลิอาจไม่แย่งเด็ดขาด
อุ๊ย เก้าอี้หมดแล้ว ถ้าเธออยากจะนั่ง ก็คงต้องนั่งพื้นแล้วล่ะ สู้ๆนะ คุณแม่
ขออนุญาตครับ
เชิญ
อ้าวว่าไงคุณไอซ์
นี่เป็นเรซูเม่ของคนที่จะเข้ามาสัมภาษณ์งานกับเราวันนี้นะครับบอส มีทั้งหมด 3 คนนะครับ
อืม
มีอะไรหรือเปล่าครับบอส
อ๋อเปล่าไม่มีอะไร ใกล้ได้เวลาสัมภาษณ์งานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับบอส
งั้นผมฝากคุณจัดห้องประชุมหน่อยนะ ผมจะสัมภาษณ์พร้อมกันทีเดียวเลย
ได้ครับบอส
ขอบใจมากคุณไอซ์
เจ้าตัวแสบ เมื่อกี้ยังร้องอยู่เลย กินนมแล้วหลับปุ๋ยเชียวนะ
นี่เธอ
คะ
ตอนนี้เธออายุเท่าไหร่หรอ ถ้าให้ฉันเดา ก็คงพอๆกับพวกฉันใช่ไหม
เออ อายุ 24 ค่ะ
ตาย อายุเท่าฉันเลย เพิ่ง 24 มีลูกแล้วเหรอ
นั่นสิ วัยนี้มันเป็นวัยที่ต้องสร้างอนาคต ไม่ใช่สร้างภาระ เธอรีบไปหรือเปล่าอะ
ฉันเห็นด้วย ไวไฟมากเลยเนาะ
เออคือ
หรือว่าเธอพลาด ฉันว่าต้องใช้แน่ๆเลย
แหม หน้าตาเธอก็ดูเป็นคนใสๆซื่อๆ ไม่น่าใจแตกแบบนี้เลยนะ สงสารเด็ก
ฉันไม่ได้ใจแตกค่ะ แล้วพวกคุณก็ไม่ต้องมาสงสารลูกฉันด้วย
หรอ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 ไม่ได้ใจแตกหรอ เชื่อก็ได้จ้า
ฉันก็ไม่ได้อยากจะพูดแทงใจดำนะ ที่เธอบอกไม่ได้พลาด แล้วไหนอะพ่อเด็ก ไม่ได้มาด้วยกันหรอ
ไม่มีค่ะ ฉันเลี้ยงลูกคนเดียว
อุ๊ย single mom ชีวิตน่าสงสารสุดๆไปเลยอะ
นี่เธอไม่รู้สึกอายบ้างหรอ ที่อุ้มลูกมาสัมภาษณ์งานแบบนี้ เป็นฉันน่ะ ฉันอายนะ
ฉันก็อาย ชีวิตยากเย็นแสนลำเค็ญจริงๆ
ขอโทษนะคะ แต่ฉันไม่อาย ทำไมคะ คนมีลูกแล้วก็คือคนปกติ มีหนึ่งสมองสองมือสองเท้าทำงานได้เหมือนคนทั่วไป เผลอๆยังมีวุฒิภาวะมากกว่าคนแบบพวกคุณอีกค่ะ
นี่แกว่าฉันไม่มีวุฒิภาวะหรอ
นั่นสิ พวกฉันแค่เตือนเองนะ ชีวิตเธอมันมั่นคงแล้วหรือไงฮะ
ฉัน ว่าทั้งชีวิตก็คงมีแค่ลูกกับนมผงให้ลูกกินก็เท่านั้นแหละ
ฉันจะมั่นคงหรือไม่มั่นคง มันก็เรื่องของฉัน
อวดดี อายุเท่านี้มีอะไรเป็นของตัวเองบ้าง
มีมารยาทค่ะ และไม่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นเหมือนพวกคุณ
เอาลูกแกมานี่นะฉันจะทำให้มันหยุดร้อง เอาลูกแกมานี่นะนี่นะเอาไปนี่เอาไปเอาลูกแกมานี่
พวกคุณเชิญขึ้นไปรอด้านบนกันได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
คุณโอเคนะครับ
ฉันโอเคค่ะ คุณขึ้นไปก่อนเลยนะคะ ไม่ต้องรอฉัน
ครับครับ เชิญครับ
ไปก่อนนะคุณแม่
ถ้าไม่ไหวก็หอบลูกกลับบ้านก่อนก็ได้นะ
ผมตัดสินไปแล้วครับ ตามนี้ไม่มีอะไรผิดพลาด
ได้ไงคะ ตัดสินจากอะไร
พวกเรามีความพร้อมมากกว่ายายคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่นะคะ
ใช่ใช่คุณสมบัติดีกว่า เพียบพร้อมกับแม่นี่เยอะ คุณปีเตอร์ตัดสินใจใหม่เถอะนะคะ
บอสครับ ถ้าคุณลูกหมูได้ทำงานเป็นผู้จัดการที่นี่ ลูกของเขาจะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ ลูกหมูจัดการได้ ไม่กระทบเรื่องงานแน่นอนค่ะ
จัดการได้ก็บ้าแล้ว เอาเวลาที่มีไปเลี้ยงลูกเถอะ
คุณปีเตอร์เลือกฝนนะคะ ฝนพร้อมมากกว่าทุกคนในนี้
หยกมั่นใจว่าหยกมีค่าต่อองค์กรมากกว่าผู้หญิงไร้ค่าคนนี้
เลือกฝน เลือกหยก เลือกฝนดีกว่านะคะ เลือกหยกดีกว่าค่ะ เลือกฝนดีกว่าค่ะ
เลือกหยกค่ะ
ผมว่าคนที่ไร้ค่า น่าจะเป็นพวกคุณมากกว่านะครับ พวกคุณเป็นผู้หญิงด้วยกัน แทนที่จะเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ แต่นี่อะไร กลับมาพูดจาดูถูกถากถาง ย่ำยีคนอื่นสนุกปาก ไม่มีจิตสำนึกกันบ้างหรือไง ผมเห็นนะ ตอนที่อยู่ตรงหน้าลิฟต์ ว่าพวกคุณทำอะไรกับเขาบ้าง
คุณปีเตอร์คะ ก็มันไร้ค่าจริงนี่คะ ขนาดพ่อของลูกยังทิ้งมันเลย
ผมจะบอกให้เลยก็ได้นะ ต่อให้ลูกหมูจะดูไร้ค่าในสายตาพวกคุณ หรือคนอื่น แต่สำหรับผม ลูกหมูเป็นคนที่มีคุณค่าที่สุด ทั้งนิสัย และจิตใจ
คุณปีเตอร์ แต่มันไม่สมควรจริงๆนะคะ คิดผิดมากๆ ที่รับมันมาเป็นผู้จัดการ
ถ้ารับผิดชอบเอง เลี้ยงเอง หาเงินเองได้ ก็ไม่ผิดหรอกครับ คนที่ผิดก็คือคนที่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น เหมือนพวกคุณสองคน
คุณปีเตอร์
อ๋อ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอก ผมจะเป็นพ่อเด็กให้เอง
คะ
อะไรนะครับบอส
ได้ยินไม่ผิดหรอกครับ ผมจะเป็นพ่อเด็กให้เอง ผมขอโทษได้ลูกหมู ที่ตอนนั้นผมต้องไปเรียนต่อ และปล่อยให้คุณใช้ชีวิตคนเดียวแบบนี้ คุณไม่ต้องคิดมากนะ ผมรับได้
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคุณ จริงๆแล้ว เด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกแท้ๆของฉันหรอก พี่สาวฉันเสีย ฉันก็เลยรับเลี้ยงเขาน่ะ คุณจะมาเป็นพ่อให้เขาจริงๆใช่ไหม
จริงสิ คุณรู้ไหมลูกหมู ผมดีใจที่สุดเลย ที่เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง
รู้แล้วค่ะ
คุณปีเตอร์เป็นแฟนเก่ายายนี่เหรอ อะไรกัน นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องบ้าหรอกครับ แต่เป็นเรื่องที่น่ายินดีต่างหาก พวกคุณไม่มีธุระอะไรเกี่ยวกับบริษัทเราแล้ว เชิญพวกคุณกลับไปได้แล้วครับ
เออ
เอาไปสิครับ
ฉันไปก็ได้นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันไม่อยากยุ่งกับลูกเขาเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ